ดิฉันแต่งงานมาประมาณ สอง ปีแล้วนะคะ เราไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอด ยังไม่มีลูกด้วยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอยากได้มีลูกมากๆเลยค่ะ
อืม
แล้วก็จะเจอกันเดือนละครั้งเท่านั้นค่ะ เวลาเราเจอกันประมาณ สี่ห้า วันเนี่ย ก็จะมีอะไรกันวันละ สามสี่ ครั้งค่ะ
อื้อฮือ
อืมค่ะ
อือหือพี่ภูมิ อือหือแต่ทุกครั้งที่มีอะไรกันนะคะ น้ำหล่อลื่นก็จะออกมามาก จนต้องเช็ดทุกครั้งเลยด้วยค่ะแล้วหลังจากมีอะไรกันเสร็จประมาณสัก
ค่ะ
สิบ นาที ก็จะมีน้ำไหลออกมา เหมือนว่ามันไม่ได้เข้าไปเลยสักนิด ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอย่างนี้หรือเปล่าคะที่ทำให้ดิฉันไม่ท้องสักทีค่ะคุณหมอ
อืมสามสี่ครั้งต่อวันนี่คุณภูมิว่าเยอะไหมคะถ้าทุก
ผมว่าน่าจะเยอะนะ
เยอะ
ถ้า
ครับ
มากเหมือน
ทุกวันนี่มันเยอะมาก
เหมือนกินข้าวเช้ากลางวันเย็นและ
ครับ
สี่ห้า วันติดติดกันนะคะคุณ
ค่ะ
แต่
หมอ
ค่ะ
นานๆทีได้เจอกันทีครับ เป็นเนี่ยแหละครับ ภรรยาทอทหารต้องอดทนครับ
ต้องอดทนนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องอดทนแล้วเราต้อง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เข้าใจทางธรรมชาตินะคะว่าอสุจิเนี่ยมันจะอยู่ในช่องคลอดเนี่ยอยู่เข้าไปอยู่ข้างในได้ประมาณสองวัน
ครับ อืม
แต่ว่าไข่เนี่ยถ้ามันตกเนี่ยก็คือหนึ่งวันเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้หญิงคงต้องสังเกตตัวเองนะคะว่าประจำเดือนเรามาเมื่อไหร่มาปกติไหมถ้าเกิดประจำเดือนเรามาปกติเนี่ยสิบสี่วันก่อนจะมีรอบประจำเดือนครั้งถัดไปเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่ไข่ตก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เราก็อาจจะฮัลโหล darling กลับมาตรงช่วงนั้นนะคะอย่าเพิ่งเป็นหลังอย่าเพิ่งช่วยตัวเองนะคะให้กลับมาในวันที่แหมน้องคิดว่าจะมีไข่ตก
<laughs> ครับ
การนับวันไข่ตก เช่นถ้าประจำเดือนของคุณ ยี่สิบแปด วันมาครั้ง แล้วคาดว่าวันที่ ยี่สิบแปด ประจำเดือนของคุณจะมา วันไข่ตกของคุณจะตรงกับวันที่ สิบสี่ จำง่ายๆนะคะว่าก่อนที่ประจำเดือนจะมา สิบสี่ วัน นั่นคือวันไข่ตกค่ะ
ภายใน สี่ห้า วันนี้ควรจะทำกันบ้านกันสักกี่วันวันละกี่ครั้งดีคะคุณหมอถึงจะแบบพอเหมาะพอดีแล้วก็เหมาะต่อการมีบุตรค่ะ
อืมค่ะ ถ้า ค่ะ สองปีแล้วแล้วก็นานๆเจอกันทีโอกาสที่จะเจอกันยากเพราะว่าภารกิจหน้าที่ในการทำงานเราอยากจะมีลูกเราก็ต้องดูว่าไข่เราจะตกเมื่อไหร่
ค่ะ
อืม
ถ้าสมมุติเราบอกว่าพรุ่งนี้ไข่จะตกก็อาจจะดักหน้าดักหลังนะคะก็คือมีเพศสัมพันธ์ก่อนไข่ตกหนึ่งวันเผื่อ
อืม
ค่ะ
นับแล้วพลาดอสุจิเนี่ยมันก็ยังไม่เหงาหงอยทีเดียวมันก็จะอยู่ในช่องคลอดในโพรงมดลูกเราประมาณสองวัน
ครับ
ต่อให้พรุ่งนี้ไข่ตกอสุจิมันก็ยังคงอยู่หรือถ้าเกิดไข่มันตกเร็วกว่าที่เราคิดวันนี้ก็ยังมันก็ยังโอเคอยู่เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีก็คือช่วงนี้อาจจะวันเว้นวัน
อืม
ค่ะ
อืม
ก็ดักไว้ก่อนนะคะวันเว้นวันเพราะว่าอสุจิมีอายุสองวันไข่ก็อยู่ได้วันหนึ่ง
ค่ะ คุณหมอคิด วันหนึ่งคุณหมอว่าสักสามครั้งวันเว้นวันนะคะแล้ววันละแค่ครั้งเดียวก็เพียงพอ
ค่ะ
ครับ
ค่ะทางที่ดีนะถ้าอยากมีลูกนะ
ค่ะ
มีเพศสัมพันธ์เสร็จแล้วเนี่ยนอนอยู่กับที่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งแล้วข้อสำคัญค่ะ
ค้างเอาไว้ก่อน ค่ะ
อย่าสวนล้างเข้าไปในช่องคลอดผู้หญิงบางคนนี่สะอาดจัดคุณนายสะอาดเพราะ
อืม ครับ
ค่ะ
ว่าบางทีบางทีปุ๊บก็จะใช้แบบสายน้ำฉีดเข้าไปไปล้างไปกวาดไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แปรงขัดส้วม
ค่ะ
มันก็ <laughs> จริงๆมีบางคนแบบว่า
มีเลยครับ
อันตรายไหมคะบางคนที่เขาทำแบบนี้จริงๆหลังจากมีเพศสัมพันธ์แล้วก็ล้างทุกครั้ง
เข้าไปล้าง อืม มันก็ทำให้ช่องคลอดเนี่ยเสียสมดุลความเป็นกรดเป็นด่าง
อืม
ค่ะ
แล้วก็ใช้นิ้วเข้าไปบางทีเล็บเล็บนิ้วเนื้อมันก็ไปจิกโดนผนังช่องคลอดผนังปากมดลูกมันก็
อืม
อ๋อ
ทำให้เกิดการอักเสบของช่องคลอดกับปากมดลูก
ครับ
อย่างนี้จริงๆคือหลังมีเพศสัมพันธ์ไม่จำเป็นต้องสวนล้างเข้าไปเลย
ได้ ธรรมชาตินี่ไม่จำเป็นเลยค่ะนอนนิ่งๆค่ะอซอสามี
อ๋อ ค่ะ
น้ำหล่อลื่นหลั่งมาเยอะเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับที่เป็นสาวอยู่แล้วก็นานๆนานๆทีได้เจอทีพอเจอสามีอีกทีหนึ่งก็อาจจะเกิด อารมณ์เยอะ ถ้าเกิดเจอกันทุกวี่ทุกวันก็อาจจะไม่ได้มีเยอะขนาดนี้
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็เป็นไปได้แต่แต่ว่าวันที่สี่ที่ห้าไปแล้วเนี่ย
ครับ ถ้ายังเยอะ
ค่ะ
นะคะรอบที่สามไปแล้วของวันสุดท้ายเนี่ยก็ยังเยอะอยู่เนี่ย
อยู่นี่ ครับ
อา
บางทีก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรม อีกกรณีหนึ่งที่เขาบอกว่าคุณหมอคะเวลาที่มีเพศสัมพันธ์แล้วทำไมรู้สึกน้ำของฝ่ายชายเนี่ยก็ไหลออกมาหมดเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ อันนั้นใช่น้ำอสุจิไหมคะ
อืม
หรือว่าจะเป็นน้ำหล่อลื่นของฝ่ายหญิงที่มีเยอะได้ไหมคะ
ใช่ไหมคะ อาจจะ บวกกันเกิดมันออกมาเยอะๆมากๆเนี่ยคุณภูมิต้องทำไงดีคะ
ก็ต้องปรึกษาครับ
เช็ด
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 นี่คือเช็ดอยู่นะฮะ
ค่ะกรณีนี้คุณภรรยาเขาเช็ดค่ะ
เช็ดใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะเช็ดแต่ว่าก็ต้องปรับแล้วล่ะค่ะว่าอาจจะให้มันอากาศมันเย็นๆนิดนึงแล้วก็ค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ต้องสำรวจดูว่าสารคัดหลั่งที่ออกมามันมีกลิ่นไหม
อืม
ค่ะ
ตรงนั้นนะคะถ้าอาจจะมีตกขาวก็ได้
ตก ครับ ถ้าเกิดไม่มีกลิ่นเนี่ย ออกมาเยอะก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรใช่ไหมครับ
ก็ไม่ได้เป็นอันตรายแต่ว่าเราต้องปรับพฤติกรรม
ครับ น่ารำคาญเท่านั้นนะครับ